วันนี้ยายอำจะปาไปแอ่วสวนลำไยนะเจ้า เปื้อนๆ นักขนาดเลยเจ้า ดีเนาะตี้ได้มาบ้านนะเจ้า มาได้กิ๋นลำไยสดๆ จากต้นเลยนะเจ้า นี่จ้า นักขนาด สดๆ จากต้นเลยจ้า สดๆ จากต้นเลยจ้า เพื่อนๆ วันนี้ปาแอ่วสวนลำไยนะเจ้า เดี๋ยวยายอำกลับกล้องก่อนเนาะเจ้า เดี๋ยวแป๊บนึ่ง นี่เจ้า นักขนาดเจ้า นักขนาดเลย นี่จ้ะ นักขนาดเลยเจ้า กลับกล้องแป๊บนึ่งเจ้า นี่นะเจ้า หน่วยนักขนาดเลยเจ้า เปื้อนๆ ลำไยสดๆ จากต้นเลยจ้า นี่จ้ะ เที่ยวสวนลำไยนะเจ้า ทุกกิ่งทุกง่าเนาะ นี่นะเจ้า ต่ำๆ นี่ก็ยังมีเลยเจ้า <laughs> นักขนาดเน้อเจ้าปี้น้อง กิ๋นลำไยตวยกั๋นเน้อเจ้า สดๆ จากต้นเลยจ้า สดๆ จากต้นเลย หน่วยนักขนาดเน้อเจ้า มากิ๋นลำไยเมืองน่านตวยกั๋นนะเจ้า เปื้อนๆ เดี๋ยวเอาไปฝากเน้อเจ้า เปื้อนๆ เดี๋ยวจะเอาลำไยไปฝากนะเจ้า นักขนาดเจ้า นักขนาดเลยจ้า สดๆ จากต้นจ้า ลูกใหญ่เจ้า น่าทานมากเลย หวานขนาดเจ้า บ้านไหนเจ้า นักขนาดเลยจ้า ทานลำไยตวยกั๋นนะเจ้า สวนลำไยจ้า อื้อหือ นี่จ้ะ เที่ยวสวนลำไยจ้า นักขนาด <laughs> สดๆ จากต้นเลยจ้า เยอะมาก เยอะมาก <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้า วันนี้ปามาแอ่วสวนลำไยตวยกั๋นนะเจ้า สวัสดีเจ้า